การจัดทีมตามเผ่าได้ buff เพิ่มขึ้น ทั้งเพิ่มพลังโจมตีและเพิ่ม เอส พี เรามารู้จักกัน สวัสดีครับผมมิสเตอร์ซิลเวอร์ในเกม AFK Journey และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Rebirth Wuthering Waves Black Clover M Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่ PowerPay หรือแอดไลน์ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ การที่เราจัดทีมตามสังกัดจะทำให้เราผ่านด่านต่อสู้ได้ง่ายมากขึ้น ด้วยความที่ว่าเกมนี้เขาก็จะมีหลากหลายตัวละคร และก็จะมีแยกเป็นสาย มีสนับสนุนเป็นพวกสายเปิด buff sup ให้ทีม มีนักเวท พวกนี้ก็จะมีทั้งตัวละคร damage มีทั้ง ซี ซี ขึ้นอยู่กับตัวละครนั้นๆ มีในส่วนของนักรบ บางตัวก็จะเป็นตัวละคร damage sup บ้าง buff บ้าง หรือ damage กึ่งแท้ง ส่วนถ้าเป็นแท้งเขาก็จะมีทั้งแท้งป่วน แท้งฟื้นฟู แท้ง summon ได้ด้วย มีในส่วนของนักธนู ก็เป็น damage ระยะไกล ใส่ทั้ง debuff พันธนาการหรือ ซี ซี ในด้านอื่นๆ และก็มี Rogue ที่เป็นตัวละคร damage หลัก เน้นจบศัตรูแบบตัวเดียว เห็นไหมครับตัวละครอย่างเยอะ ถึงแม้ว่าจะแยกเป็นสาย แต่ตัวละครพวกนี้เขาก็จะมีสังกัดของเขา โดยสังกัดก็จะแยกเป็น Lightbearer Mauler Mauler นี่จะเป็นพวกเผ่าสัตว์ Wider จะเป็นพวกเกี่ยวกับต้นไม้ Graveborn จะเป็นพวกเกี่ยวกับ undead และยังมีแสงกับมืดนะครับ เป็น Celestial กับ Hypogean เผ่าที่ ห้า นี่เลยแสงแล้วก็มืดนะครับ เป็นพวกแบบนี้ ฉะนั้นการที่เราเลือกจัดทีมตัวละครให้ตรงตามเผ่าจะค่อนข้างดีมากกว่า เล่นแบบจัดมั่วๆนะครับอ่ะอย่างเช่นผมจัดไปอย่างเงี้ย การที่เราจัดมั่วๆ ต่อให้เรามีตัวละคร buff ตัว sup แต่เราก็จะไม่ได้ผล buff ของสังกัด เพราะว่าผล buff ของสังกัด อย่างน้อยเราต้องใส่ตัวละครในสังกัดนั้นๆสามตัวละคร ฉะนั้นอันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับทีมของเราแล้วล่ะ ว่าเราจะเล่นสายไหน หรือตัวละครไหนเป็นตัวละคร damage หลักอ่ะอย่างเช่น ณตอนนี้ผมเล่นเป็นไวเดอร์ลิลลี่เมย์จะเป็นตัวละคร damage หลักของทีมผม ผมก็จะเอาตัวละครนี้เป็นตัวละครยืนพื้น กะจะเล่นไวเดอร์อย่างน้อย สาม ตัว อีก สอง ตัวละครเนี่ยเราจะใส่ตัวไหนก็ได้นะครับ อย่างเช่น ผมอาจจะไปเอา damage อีกหนึ่งตัวจากฟอร่าเบลกับเปลแท้งอย่างอันมัสแท้งต้นไม้ หรือจะไปใส่ตัว sup อย่างเดเมียน ถ้าผมใส่เผ่าเดียวกัน สาม ตัว ผมก็จะได้ผล buff ของสังกัดแล้วนะครับ จะบวก Attack ให้ สิบเปอร์เซ็นต์ เอส พี อีก สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน คืออย่างน้อยอ่ะใส่ สาม ตัวถึงจะเห็นผล buff โบนัสสังกัด ถ้าเราใส่มากกว่านั้น ใส่ตัวละครที่ สี่ ในสังกัดนั้นไป โบนัสสังกัดที่เราจะได้รับจะเป็น Attack สิบแปดเปอร์เซ็นต์และ เอส พี อีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ส่วนถ้าเราใส่ถึง ห้า ตัวได้ โบนัสสังกัดก็จะบวกให้ถึง ยี่สิบสอง ทั้งโจมตีและ เอส พี แต่ก็จะมีอีกกรณีนะครับ ในกรณีที่เราใส่แค่ สาม ตัว แล้วไปใส่ตัวละครสังกัดอื่นๆ อีก สอง ตัวละคร จะเป็นสังกัดไหนก็ได้นะครับ แต่ผมจะไปใส่เกตบอลแล้วกัน นี่เลย โบนัสสังกัดที่ได้ก็จะเป็นสามบวกสอง Attack จะบวกให้ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เอส พี จะบวกให้อีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ฉะนั้นอย่างน้อยถ้าเราเลือกสังกัดนั้นๆสามตัว เราก็จะได้ผล buff แล้ว ส่วนตัวละครที่เหลือก็แล้วแต่เราใส่ได้เลยนะครับ ให้ทีมมีความ balance เราจะได้สู้ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น อย่างที่เกริ่นเกมนี้เขาก็จะมีตัว buff ตัว sup ตัวป่วนและ ซี ซี อันเนี้ยเราต้องไปทำความรู้จักตัวละครเอา แต่จริงๆแล้วในกรณีที่เราเล่น damage หลักๆตัวเดียว อัพไปก่อนให้ถึงเทพนิยาย อย่างลินลี่เมย์เราไปเน้นโบนัสสังกัด ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ จะบวกพลังโจมตีให้โคตรเยอะ เพราะถ้าเราเล่นสามบวกสองจะบวกให้แค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่นี่ก็ขึ้นอยู่กับตัวละครของเราด้วย อ่ะ เดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับ โจมตีเข้าไป สังเกตที่ damage ของลินลี่เมย์ โดดใส่เข้าไปนะครับ หมื่นสอง และโดดจิ้มอีก ดอกละ หกพัน นี่เลย มาดู damage ของพันธมิตรที่เราทำได้ ลิลลี่เมตีไปตัวเดียวเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งแสนนิดๆเลยนะครับ แต่อันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับคาถาด้วย ซึ่งจะเป็นส่วนหนึ่งที่เราเลือก ถ้าเราจะเอาแบบ balance ก็เล่นแค่คาถาปลุกตื่นก็พอนะครับ เพราะจะทำให้ตัวละครทีมถึก แต่ถ้าเราเล่นคาถารู้แจ้ง เขาจะเพิ่ม Attack และความเร็วในการโจมตีให้สำหรับตัวละครแนวหลัง เวลาเราเปิดการต่อสู้ นี่เลยเห็นไหมก็จะได้ buff เพิ่มความเร็ว ที่เหลือเราก็โจมตีไป โอ้แต่ด่านนี้นี่ โหดเอาเรื่องเลยนะเนี่ย โดดจิ้มไปก่อนนะครับ buff โดดแทง ดี พี เอส ที่เราสร้างตอนนี้จะอยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพัน คราวนี้เดี๋ยวเราลองดูใส่แบบ ห้า ตัว ผมก็จะใส่ตัวแท้ง และก็ใส่ตัวเวท ตัวป่วน พี วี พี แต่เอามาลงด่าน เอ เอฟ เค จัดไปครับ buff โจมตี ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ อ้าว โดดไปติดไร้ผล damage ไม่เข้า ถึงทีมจะได้โบนัสสังกัดเยอะ แต่โอกาสรอด ก็ขึ้นอยู่กับจังหวะ แล้วก็จัดทีมตัวละครนี่แหละ จะค่อนข้างสำคัญนะครับ เพราะถ้าไม่มีตัวป่วนตัวหยุดศัตรู การเล่นของเราก็จะยากมากขึ้น แต่ดูเขาโดดฮะ โดดทีหายแทบหมด ดี พี เอส ที่เราสร้างเนี่ยถึงแสนหกหรือเราจะเอาโบนัสสังกัดแค่สี่ก็ได้นะ เพราะแค่นี้ก็จะบวก Attack ถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้ว ถึงโบนัสสังกัดจะน้อยมากกว่าทีมจัดเต็ม ห้า ตัว แต่เราก็จะสามารถจัดทีมได้แบบหลากหลายสไตล์มากยิ่งขึ้น อาจจะไปใส่ตัวละคร damage อื่น หรืออาจจะไปใส่ตัวแท้งอื่นๆ เพิ่มเติมได้นะครับ ดูเขาโดด ตีหลัง ต้นไม้เนี่ยมุดมาอยู่แนวหลังเพื่อโจมตีนะ แท้งต้นไม้โคตรป่วนดู ดี พี เอส ครับ และยิ่งถ้าเรามีตัวละครน้อยนะครับ เอาแค่ buff สามบวกสองก็พอ เราก็ลงทีมที่เราจะเล่น สาม ตัว และตัวอื่นๆ มาคอม combo อีก สอง ก็จะได้ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วอย่างที่เห็น ลองดูหน่อยสิโอ้เขามี buff เพิ่มความเร็วเต็มที่ การจัดวางตำแหน่งก็มีผลด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าพลังของศัตรูเยอะเกินไป เราอาจจะต้องอาศัย sup buff แล้วก็ damage แค่ตัวเดียว อย่างการต่อสู้หอคอย เขาก็จะมีให้ลงแค่ตัวละครในธาตุนั้นๆ หรือในเผ่านั้นๆ หอคอยธรรมชาติ ลงได้แค่ตัวละครพวกนี้ แล้วค่อยมารับของหรือหอคอยนิรันดร์เราก็จะสามารถลงได้แค่ตัวละครของเกฟบอลเขาจะมีหลากหลายทีมที่เราสามารถจัดและ mix เลือกได้แล้วแต่อย่างในกรณีที่ผมจะไปเล่น arena ผมอาจจะไม่เอาผล buff ของสังกัดแล้วไปใส่ตัวละครป่วนแท้งอีกตัวหนึ่งแล้วไปใส่ฟื้นฟู Energy ก็ได้แต่อย่างน้อยการที่เราเอาโบนัสสังกัดก็จะได้เปรียบมากกว่าโดยพื้นฐานแล้ว อันนี้เดี๋ยวตีบอลให้ดูนะครับมังกรเนโค damage โดยรวม เรามี buff เพิ่มพลังโจมตีแต่โดนลดพลังโจมตีอยู่ งานมาแล้วจังหวะนี้ โดนซับเข้าไปตอนนี้ damage โดยรวมนะครับ เจ็ดแสน แปดแสน ฟิง แปดแสนห้านะครับ เออไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
I'll be praised for this.
ของชั้นสอง เดี๋ยวเราค่อยมาทำเพิ่มหลังจากที่อัปเกรดตัวละครแล้วมาลุย arena กันหน่อยดีกว่าจัดไปทีมฝั่งตรงข้าม สามหมื่นแปดพัน เดี๋ยวเราจะใส่ตัวป่วนแทงไปสองตัวมีตัวเร่งเกตและก็เอาตัวนักธนูเข้ามาเพื่อจะเอาผล buff โบนัส สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีสามตัวนะครับแต่เรามีตัวละคร damage คอยจิ้มคอยดวงอยู่แต่ม้าเราเนี่ยวิ่งได้นะม้าวิ่งได้แต่ถ้าม้าไม่ถึกก็อาจจะหล่นได้เหมือนกันม้าป่วนม้าป่วนม้าลงนอนไปแล้วส่วนทอรันเดี๋ยวรอ Necromancer เปิด ulti ยังไงสิโอ้เขาใส่แท้งแสงเอ้ยแท้งเผาสัตว์เนี่ยแหละครับต่อให้เรามีพลังเยอะกว่าก็ใช่ว่าจะรอดเรียบร้อยคราวนี้ไม่เอาผล buff โบนัสสังกัด สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เราสลับตำแหน่งด้วย ศิลาเราเป็นแบบธรรมดา ไม่ใช่ศิลาอันนี้นะ อื้อหือศิลากำแพงเหล็ก เพิ่มพลังป้องกัน ถือว่าดูดีอยู่ โอ้โหโดนจับ เตเชีย รอดไหม ชิงเรียบร้อย รอดเฉย เรียกได้ว่าลิลลี่เมย์ตัวละคร the แบกก็สำหรับใน part นี้ประมาณนี้ดีกว่านะครับมาแนะนำในการจัดทีมเพื่อเอาโบนัสสังกัดของตัวละครหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อยเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้าขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชมไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปแล้วครับ